สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับเจ๊แหนมมมสนะคะ
อ่า
ก็คือว่าในโซนมมสเนี่ย ที่ดินเหมาะสร้างบ้านบ้านสวน อสังหาริมทรัพย์นะคะ ในโซนนี้อ่ะคือเจ๊แหนมจะดูแลอยู่ แล้ววันนี้มีทรัพย์แปลงหนึ่งที่สวยนะคะ มานำเสนอจะเป็นที่นา ที่นาเนื้อที่ สิบสอง ไร่ อยู่ในตั้งอยู่ตรงถนนสายหลัก เส้นระหว่างมมสไปที่ ขอนแก่นก็คือมมสเชียงยืนแล้วก็ ขอนแก่น ที่ถนนสายหลักเส้น สี่ศูนย์ศูนย์เก้า ตรงนี้หน้ากว้างของที่ดินนะคะ ตรงนี้นี่ จะกว้างประมาณสองเสาไฟฟ้า เดินมาดูได้ค่ะ ก็คือเนื้อที่สองเสาไฟฟ้าประมาณ แปดสิบ เมตรหน้ากว้าง สำหรับผู้ที่ต้องการลงทุนที่ดินอยู่โซนระยะนี้เนี่ย ถ้าเกิดว่าถมเรียบร้อยแล้ว อยู่ในราคาเขาจะตั้งทั่วไปอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า ล้านถึง สอง ล้าน ถ้าถมเรียบร้อยแล้ว แต่อันนี้เจ้าของขายเองนะคะ ราคาที่ตั้งไว้เนี่ยเขาจะตั้งไว้อยู่ประมาณ หนึ่งจุดสอง ล้าน ถ้าเกิดชอบใจจริงๆคุยกับเจ้าของได้เลย หรือว่าคุยกับเจ๊แหนมก็ได้นะคะ มีสวยยาวไปถึงตรงนู้นเลยค่ะ ตรงนู้นเดินทางสะดวกทำการค้า ทำเป็น โรงแรมบ้านจัดสรร ซื้อไว้ลงทุนตรงนี้เหมาะมากๆนะคะ แล้วก็ถ้าถ้าเกิดสนใจอยากสอบถามก่อนโทรมาที่เบอร์โทรก็ได้นะคะ ศูนย์ แปด สี่ เจ็ด สอง ห้า สี่ ศูนย์ หก เจ็ด ก็คือเบอร์โทรเจ๊แหนม แล้วก็ที่ดินในโซนระยะ มหาลัยทั้งหมดค่ะระยะ สี่ กิโลถึง สิบ กิโล ที่ดินราคาถูก ราคาหลักแสน แต่คุณภาพหลักล้านนะคะ แล้วก็ติดต่อเจ๊แหนมอีกทีหนึ่งเนาะ ฝั่งตรงกันข้าม ส่วนมากทรัพย์ที่บอกขายจะเป็นราคาที่สูงทั้งนั้นนะคะ อันนี้คือเจ้าของเขาขายเขาต้อง เขาขายสีพี่น้องมาเลยเป็นแปลงใหญ่ ทำการเกษตรทำนาก็ได้รับผลผลิตที่ดี สมมติว่าถ้าเรายังไม่ทำการค้าเราซื้อไว้ทำการเกษตรทำปลูกข้าวก็ได้ผลผลิตดี นะคะ
น้ำไม่ท่วมใช่ไหมครับ
น้ำน้ำไม่ท่วมค่ะ โซนนี้
น้ำไม่ท่วมนะครับ ถึงไหนเนี่ยถึงไหนเนี่ยที่มองต้นไม้
ถึงนู่นต้นยูคานู่นนะคะ สิบสอง ไร่ หน้ากว้าง แปดสิบ เมตร
เดี๋ยวผมซูมนะครับซูมให้ดูนะครับ มหาลัยกี่กิโล
อ๋อ ก็จะห่างจากมหาลัยประมาณ สี่ กิโล เดินทางจากมหาลัยประมาณ สิบ นาที ก็ถึงเพราะว่ามันเป็นถนนสายรอง แล้วก็คอนกรีตเดินทางสะดวกรวดเร็ว แม็กไอเซเว่นโลตัสก็จะอยู่จากมหาลัยเป็นหลัก ในหมู่บ้านก็จะมีตลาดนัด เป็นประจำ ถ้าเกิดจากนี่ไปที่บ้านหนองอุ่มเดินทางในหมู่บ้านส่วนกลางก็คือไฟถึง ประปาถึงน้ำถึงหมดแล้วทำบ้านทำอะไรทำกัน
ตัวนี้มีประปาผ่านไหมยังไม่แน่ใจ
ได้สะดวก ยังไม่แน่ใจว่าเป็นประปาแต่ว่ามีน้ำใช้หมดแล้วเพราะว่ามีบ้านขึ้นแล้วน่าจะถึงนะคะ ถึงเรียบร้อยแล้ว
เอา ฝากลาลูกค้าไป
เอาถ้างั้นถ้าเกิดว่าส่วนที่แปลงนี้นะคะเป็นแปลงแรกเนาะที่เจ๊แหนมทำถ้าเกิดว่า
อ่า
มีแปลงใหม่มาอัปเดตจะนำเสนอถ้าเกิดชอบถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ วันนี้ก็ขอบคุณมากๆสวัสดีค่ะ